ถ้าเราตัดโดยที่บริเวณนี้ไม่มีใบนะครับแต่ส่วนอื่นมีใบตรงนี้อาจจะไม่แตกก็ได้ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ กิ่งตายจาก ธรรมชาตินะครับผมก็จะทำซาก นะครับจะสังเกตว่าเห็นมีเปลือกอยู่ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station ต้นเทียนทะเลต้นนี้นะครับผมได้มาเป็นเวลาพักหนึ่งแล้วนะครับช่วงที่ได้มานั้นต้นไม้เนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงนักนะฮะจนผมมาเลี้ยงสมบูรณ์แตกกิ่งใหม่มาเริ่มแข็งแรงนะครับแล้วก็ กิ่งเนี่ยเริ่มใหญ่เริ่มมีความหนาแน่นนะฮะพร้อมที่จะมาทำการ คัดกิ่งและทำอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เคย เข้าลวดไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำต้นเทียนทะเลต้นนี้นะครับแล้วก็ที่น่าสนใจต้นนี้คือ เป็นโครงสร้างที่มาจากธรรมชาตินะฮะแล้วก็มีซาก จากธรรมชาตินะครับแล้วก็ ถ้าจะมองจริงๆเนี่ยต้นนี้ผมมีความรู้สึกว่าไม้ต้นนี้มองได้สองหน้านะฮะด้านนี้จะมี เสน่ห์ของ ซากจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้พุ่มได้ทรงนะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะดูสวยแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะลองทำต้นนี้ดูนะครับตั้งใจว่า พยายามจะทำให้สวยทั้งสองหน้า มองได้ทั้งสองหน้านะครับส่วนการทำจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับ เสน่ห์ของเทียนทะเลนะครับจะเป็นไม้ที่ มีซากจากธรรมชาติมีความเก่าแก่ผิวพรรณเขาจะดู มีเปลือกนะฮะมีเปลือกมีความ เก่าแก่จากธรรมชาติจริงๆเลยนะครับแล้วก็บางต้นจะมีซากนะฮะ ซึ่งเป็นธรรมชาติของเทียนทะเลอยู่เองนะครับว่า เขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ โหดร้ายนะครับอยู่ในทะเลอยู่รับลมแรง รับมรสุม น้ำทะเล ฝนฟ้านะครับภูมิอากาศที่ค่อนข้าง รุนแรงนะครับก็จะทำให้ไม้ของเขาเนี่ย ด้วยธรรมชาติของเขาจะแข็งแรงนะครับแล้วก็มีกิ่งหักบ้างเป็นซากบ้างจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่ ทำให้เทียนทะเลได้รับความนิยมนะครับแล้วก็เป็น ไม้ที่เลี้ยง ปัจจุบันนี้ เรา จับเคล็ดลับกันได้นะครับเลี้ยงเทียนทะเลก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เหมือนอย่างเมื่อก่อนนะครับ ก็เลี้ยงง่ายนะครับโรคแมลงมีรบกวนน้อยนะฮะก็จะมี ไรแดงบ้างก็ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็ฉีดยานะครับฉีดยาป้องกันหรือฉีดยารักษา ก็รักษาได้ไม่ยากนะครับ ส่วน ผมได้ลองใช้นะฮะผมได้ลองใช้ ดินส่วนหนึ่งของผมเองนะครับปลูกเทียนทะเลปรากฏว่า เทียนทะเลก็งดงามดีนะครับ ใบ แข็งเขียว ครับแล้วก็ แข็งแรงนะฮะแข็งแรงดี ครับส่วนสูตร2ผมผสมหินภูเขาไฟก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ทั้งสูตร1สูตร2ผมใช้ปลูกเทียนทะเลทั้งคู่นะครับแต่ พอมาลอง เทียบกันแล้วเนี่ยปรากฏว่า สูตร1ก็ใช้ได้ดีกว่านะครับทำให้ ไม้ดูใบเขียวดีนะฮะ แล้วก็ถ้าสูตร2ใช้ก็ลดน้ำให้มากกว่าสูตร1เล็กน้อยนะครับก็จะทำให้ ใบเขียวแข็งแรงเช่นกันนะครับ ในต้นนี้ นะฮะ เป็น ไม้ที่ขุดจากธรรมชาตินะครับจะมีผิวพรรณที่เก่าแก่มีซากจากธรรมชาติอยู่นะครับแล้วก็ มีบางส่วนที่ผมตั้งใจที่จะทำเป็นซากเพิ่มนะครับ ในทรง ตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับค่อนข้างที่จะ แตกรายละเอียดมาให้น้อยมากนะฮะอันนี้ผมมาเลี้ยงอนุบาลได้พักใหญ่แล้วปรากฏว่าไม้แข็งแรงฟื้นตัวดีเลยนะฮะแล้วก็ กิ่งใหญ่อวบแข็งแรงเลยนะครับ นะฮะ พร้อมที่จะมาทำการ เข้าลวด ทำทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ ทำเทียนทะเลนะครับ ว่ากันว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนดินจะต้องเก็บรากเอาไว้นะครับ แต่ผมก็บางต้นผมก็ตัดนะครับ ตัดรากออกไปบ้างนะครับเก็บรากไว้เหมือนกันนะฮะ ก็อันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับแล้วก็สูตรใครสูตรมันนะครับ การทำเทียนทะเลนะครับ ทำในช่วงที่ต้นไม้แข็งแรงนะครับซึ่งต้นนี้ แข็งแรงแล้วนะครับแตกกิ่งรายละเอียดเยอะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ เข้าลวด ได้ตามปกติเทียนทะเลกิ่ง ก็เข้าลวดไม่ยากนะครับเข้าลวดไม่ยาก กิ่ง ของเทียนทะเล ไม่เปราะนะครับแต่ก็ไม่เหนียวมากนักนะฮะก็แต่เข้าได้นะฮะเข้าได้ไม่ยากด้วย ครับ การเลี้ยงเทียนทะเลเก็บ ต้องเก็บใบไว้นะฮะในความรู้สึกของผม ควรจะเก็บใบไว้เสมอไม่ควร ที่จะริดใบหมดต้น นะฮะอันนี้ เพื่อความชัวร์ๆนะครับความแน่นอนนะฮะ สำหรับ สำหรับบางท่านอาจริดใบนะฮะ ก็เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับซึ่ง คงจะมาสรุปลงตัวกันไม่ได้นะครับ ว่าวิธีการทำของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับประสบการณ์การเลี้ยงไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมก็ เอาแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมก็จะไม่ริดใบหมดต้นนะครับ เข้าลวดทั้งใบเลยนะฮะ ซึ่งการเข้าลวดเทียนทะเลทั้งใบก็ไม่ยากนะครับเพราะว่า ใบของเทียนทะเล ถี่ก็จริงนะครับแต่ว่า ในบางช่วงเนี่ยเขาจะมีช่องว่างให้เราเข้าลวดนะครับแล้วก็ ดูทรงได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับของเทียนทะเลเราก็สามารถ จับ เข้าลวดแล้วก็ ดัดไปในทิศทางที่ต้องการได้เลยอย่างที่บอกนะครับกิ่งเทียนทะเลเข้าลวดไม่ยากนะครับ แต่ต้องเบามือนิดนึงนะฮะ ซึ่งเทียนทะเลเป็นไม้ที่ ฟอร์มไม้ออกธรรมชาติมากนะครับเพราะฉะนั้น การเข้าลวดรูปทรงต่างๆเนี่ยทำได้อิสระนะครับ ตามที่เราจินตนาการของจริงเลยนะครับอันนี้ แต่ว่าในจินตนาการก็มันก็จะต้องมีหลักการปนอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่น ความกลมกลืนสัดส่วนมันจะต้องสอดคล้องกับ ลักษณะของลำต้นนะครับลักษณะของกิ่งสอดคล้องกับลักษณะของลำต้นนะครับ กิ่งพุ่งไปในทิศทางเดียวกันอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็น หลักการเบื้องต้นนะครับของการทำบอนไซนะฮะ ส่วนทิศทางการเดินของกิ่งค่อนข้างที่จะอิสระนะฮะ เมื่อพุ่มทรงของเราได้เท่าที่เราต้องการแล้วนะฮะ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเก็บปลายกิ่งออก นะเพื่อให้ เทียนทะเลเขาแตกรายละเอียดด้านในนะครับไม้เขาก็จะได้พุ่มนะครับ อย่างกรณีนี้ผมจะเก็บปลายกิ่งออกนิดนึงนะครับ เก็บออกสักคู่ตาหรือ2คู่ตานะครับเขาจะแตกรายละเอียดด้านในแล้วเทียนทะเลก็จะได้พุ่มนะครับพุ่มเขาจะแน่นขึ้นจากที่โปร่งๆนะครับโปร่งๆแบบนี้ถ้าเราเก็บปลายออกเขาจะเริ่มแตกด้านในให้เรานะครับ เข้าลวดก็ทำรายละเอียดเหมือน ไม้ใบทั่วๆไปนะครับก็สลับกิ่งซ้ายขวามีกิ่งเมนกิ่งย่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำไปเทียนทะเลก็จะเป็นไม้ที่ โตไวนะครับชอบน้ำและแสงแดดนะครับ แดดอยู่ได้ 100% นะครับ หลังจากเข้าลวดคร่าวๆเป็นทรงแล้วนะครับผมก็จะทำการ ซอยออกนะฮะการซอยเทียนทะเลนะครับก็ตัดระหว่างช่อง ข้อตานะครับ เมื่อเราตัดยอดออกไปนะฮะเทียนทะเลเนี่ยจะแตกด้านใน นะครับ เขาจะแน่นขึ้นถ้าเราไม่ตัดออก กิ่งเขาจะยืดออกมาเรื่อยๆนะฮะยืดออกมาเรื่อยๆแล้วก็ ด้านในกิ่งเนี่ยจะไม่มีรายละเอียด พอไม่มีรายละเอียดมากๆมันจะค่อยๆยาวไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็จะทำให้ ต้นไม้เนี่ยดูพุ่มใหญ่เกินไป พอเรากระชับทรงเข้าไปแบบนี้นะฮะคือการตัด ปลายออกนะฮะตัดปลายออก ค่อยๆตัดปลายออกทั้งต้นเนี่ยเขาจะเริ่มแตกรายละเอียดข้างในและ จะได้พุ่มเลยนะฮะ รายละเอียดแตกด้านในจะได้พุ่มได้เร็วมาก ก็ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซอยสักประมาณ 2 เดือน 1-2 เดือนนะครับแล้วก็ มาค่อยๆขลิบปลายออกจะได้พุ่มแล้วก็จะได้แผงใบ ที่สวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นการทำเทียนทะเลนะครับซึ่ง ต้นนี้นะครับอย่างบริเวณตรงนี้ ด้านในเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดผมจะเก็บใบไว้ก่อนครับผมจะยังไม่ตัดทิ้งถ้าเราตัดโดยที่บริเวณนี้ไม่มีใบนะครับแต่ส่วนอื่นมีใบตรงนี้อาจจะไม่แตกก็ได้ อาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะ แล้วก็อาจจะทิ้งกิ่งไปเพราะฉะนั้นผมจะเหลือใบทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ตัดปลายนี้ออกเล็กน้อยเขาจะค่อยๆไล่แตกเข้ามาด้านในนะครับ พอแตกมาด้านในได้อย่างที่เราต้องการแล้ว เมื่อไม้แข็งแรงเราค่อยมาตัดทิ้งแล้วก็เก็บตาในต่อไป นะนี่เป็นการ ซอยเทียนทะเลนะครับ ซึ่ง จะทำให้เทียนทะเลใบแน่น ได้เร็วนะฮะใหม่ๆอาจจะดู ไม่เต็มไปบ้างแบบนี้นะครับ ในกรณีเช่นนี้นะฮะถ้าเราไม่ตัดนะครับเขาจะไม่ค่อยแตกรายละเอียดด้านในนะครับถ้าเราเก็บปลายออกไปสักประมาณ1คู่ตาหรือ2คู่ตาทั้งหมดนะครับ ในอนาคตเขาจะค่อยๆไล่แตกเข้ามา แล้วก็จะได้พุ่ม นี่เป็นการทำเทียนทะเล นะฮะ ผมก็จะไล่ซอยเทียนทะเลให้ได้พุ่มนะครับ เป็นการกระชับทรงเข้าไป ไม่นานนะครับประมาณ 7-10 วันเขาก็จะค่อยๆแทง ยอดอ่อนออกมาใหม่แล้วก็จะมีรายละเอียดที่แน่นขึ้น แล้วในกรณีที่มีดอกนะครับดอกของเทียนทะเลเขาจะมีเม็ดนะครับ เม็ดของเทียนทะเลที่ หลังจากดอกบานและโรยไปแล้วนะครับก็สามารถนำมาเพาะเมล็ดได้ ครับซึ่งเพาะเมล็ดเทียนทะเลก็เพาะไม่ยากนะครับ ไว้ใน ขุยมะพร้าวก็ได้หรือทรายหยาผสมขุยมะพร้าวเป็นวัสดุ ที่เราจะมานำเมล็ด ไปวางไว้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มวางในพื้นที่ลำไรไม่นานเทียนทะเลก็จะงอกต้นออกมานะครับ ซึ่ง เมล็ดของเทียนทะเลหรือดอกของเขาที่โรยไปแล้วเนี่ย เมื่อบี้ออกมาจะมีเมล็ดเยอะนะครับ ใน1เมล็ด ใน1ดอกอาจจะมีหลายเมล็ดเลยนะครับ ก็นำส่วนนั้นไป เพาะ ผมจะค่อยๆไล่ตัดไปเรื่อยๆนะครับไล่กระชับทรงใบใหม่ๆอาจจะดู ไม่ค่อยเต็มบ้างแต่ไม่นานนะฮะ ไม่นานเมื่อแตกรายละเอียดด้านในนะครับแล้วเราตัดบ่อยๆสักประมาณ2เดือนครั้ง หรือเดือนละครั้งนะครับตัดยอดทิ้งไปนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้นนะฮะเทียนทะเลพวกนี้ก็จะได้พุ่มที่ แน่นขึ้นนะครับไม่ต้องไปกลัวว่าเราตัดแล้วจะ แหว่งหรือเสียทรงนะครับ ใหม่ๆอาจจะดู บางๆตาไปบ้างแต่ไม่นานนะครับประมาณ7วันถึง10วันเขาก็จะเริ่มแทงยอด ชุดใหม่ออกมานะฮะก็จะแสดงว่าเทียนทะเลต้นนี้ แข็งแรงดีนะครับแล้วก็สมบูรณ์พร้อมที่จะเป็นบอนไซที่สวยงามใน วันข้างหน้าครับ ดินเดิมต้นนี้จะเป็นขุยมะพร้าวผสมกับทราย ตอนนี้ต้นไม้ผมแข็งแรงดีแล้ววันนี้ผมจะลอง เติมวัสดุปลูกเป็น ดินบอนไซของผมเองสูตรหนึ่งนะครับ จะลองใช้กับต้นนี้ดูซึ่งผมได้ทดลองใช้กับ ต้นอื่นๆแล้วปรากฏว่า ได้ผลดีรากเดินดีต้นไม้แข็งแรง การดูแลเทียนทะเล เทียนทะเลเป็น ไม้ที่ชอบแดดนะครับสามารถอยู่แดดได้ 100% ครับอยู่แดดทั้งวันได้เลย นะแต่ถ้าพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยอาจจะอยู่ครึ่งวันได้จะครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายก็ได้ แต่ต้องได้รับแสงแดด นะถ้าได้รับแสงแดด 100% หรือ ค่อนวันเต็มวันนี่ เทียนทะเลจะให้ใบที่แน่นแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้ว เทียนทะเลชอบน้ำต้องรดน้ำให้ชุ่มนะครับอย่างน้อยวันละ1ครั้ง จะช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ก็รด1ครั้งให้ชุ่มให้ชุ่มในที่นี้หมายความว่าเวลาเราลดลงไปแล้วเนี่ยให้น้ำไหลออกก้นกระถางเลย นะเมื่อน้ำออกก้นกระถางแล้วแสดงว่าเทียนทะเลต้นนั้นได้น้ำเพียงพอ ครับแล้วก็ที่ผมให้เนี่ยผมจะให้ปุ๋ยละลายช้าฝังอยู่ในดินอยู่แล้วตอนที่ เราเปลี่ยนดินนะครับแล้วก็ สักเดือนละครั้งก็อาจจะให้ปุ๋ยสูตร เสมอนะฮะปุ๋ยเคมีสูตรเสมอได้นะฮะ ส่วนบางท่านบอกว่าต้องให้เกลือ ซึ่งผมเลี้ยงเทียนทะเลมาให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับ ให้เกลือก็ได้ไม่ให้ก็ได้ให้เกลือจะมีผลดีคือวัชพืชจะน้อยลงนะครับ และใน ตัวเกลือเองเนี่ย จะทำให้ใบของเทียนทะเลเนี่ยแข็งแรงขึ้นแข็ง นะแข็งขึ้น นะฮะแล้วก็ ว่ากันว่าตัวเกลือนี่ก็จะเป็นการลดเชื้อราในดินด้วยนะครับแต่ว่าเกลือเนี่ยให้กับต้นไม้ชนิดอื่นไม่ได้นะครับ เค็มเกินไปอาจจะตายได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเกลือให้กับต้นอื่นไม่ได้นะครับอันนี้เฉพาะเทียนทะเลอย่างเดียว ซึ่งให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะฮะ ซึ่งผมเองไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องเกลือมากนักนะครับหรือบางท่านบอกว่าต้องใช้น้ำทะเลอันนี้ก็แล้วแต่ความ สะดวกหรือความเหมาะสมนะฮะแล้ว ของแต่ละท่านนะซึ่ง ผมไม่ได้ให้นะครับน้ำทะเลก็ไม้ก็งามดีนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ กิ่งตายจาก ธรรมชาตินะครับผมก็จะทำซาก นะครับจะสังเกตว่าเห็นมีเปลือกอยู่นะฮะเห็นมีเปลือกไม้อยู่การทำซาก จริงๆแล้ว ก็เป็นการ เลียนแบบธรรมชาติต้นไม้ที่ตายจากธรรมชาตินั่นเองนะครับ กิ่งที่ถูกทิ้งกิ่งที่ โดนเป็นโรคเป็นแมลงหรือ ถูกฟ้าผ่ากิ่งหักกิ่งฉีกนะครับก็เป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะครับที่ มนุษย์เรามาจำลองเป็นเรื่องราวของการทำซากนะฮะ มีที่มาอย่างไรนั้นนะครับ ก็ อันนี้เป็นที่มาของการทำกิ่งทำซากนะครับแล้วการทำกิ่งทำซากนั้นก็ในตัวซากเขาเองก็จะมีอายุนะฮะ มีอายุที่ เป็นริ้วรอยนะครับ ที่ทิ้งกิ่งมานานแล้วเป็นซากมานานแล้วริ้วรอยเขาก็จะลึกนะครับอันนี้เป็นกิ่งที่เพิ่งทิ้งใหม่ๆจะสังเกตว่ามีเปลือกอยู่นะครับ มีเปลือกยังติดอยู่กับกิ่งไม้นะครับส่วนอันนี้ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ เปลือกไม้ถูก แห้งออกไปแล้วนะฮะ ถูก ธรรมชาติกัดกร่อนไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงของธรรมชาติเขานะครับเพราะว่าบางครั้งการทิ้งกิ่งก็ ยังมีเปลือกอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเปลือกนั้นเพิ่งตายอันนี้เป็น สิ่งที่ธรรมชาติ ให้มาจริงๆนะครับ เราอาจจะใช้เครื่องเจียแกะซากด้วยก็ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะ ไม่ค่อยนิยมการแกะซากมากนะครับผมก็จะใช้วิธีการ แกะเอาเปลือกออกนะครับแล้วเพราะอีกไม่นานนะครับ ไม่นานเมื่อโดนแดดโดนฝน เปลือกพวกนี้ก็จะร่อนออกเองอีกนะครับแล้วก็ ตัวที่เป็นเนื้อไม้มันก็จะค่อยๆมีริ้วรอย ตามธรรมชาติไปนะครับ อันนี้เป็น ส่วนตัวผมเองนะครับ แล้วก็ มันจะริ้วรอยมันจะไม่เท่ากันนะฮะอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่า ริ้วรอยที่เกิดมาก่อนเขาก็จะมีร่องรอยที่ลึกนะครับ อันนี้อยู่ที่เราจินตนาการของเราว่ากิ่งของเราตายมานานหรือยังหรือกิ่งของเราเพิ่งตาย นะครับ จะ เห็นได้จากเปลือกไม้ หรือริ้วรอยธรรมชาตินะฮะ เป็นตัวบ่งชี้ อายุของ ซากนั้น ครับพวกกิ่งพวกนี้นะฮะส่วนมากผมจะไม่แกะมากนะครับเพราะ อีกหน่อยเขาจะค่อยๆร่อนออกไปเอง แล้วเราจะได้ริ้วรอยธรรมชาติอีกนะครับ บางครั้งเราแกะไปมากๆมันก็จะผุเร็วขึ้น นะฮะ อายุของซากก็จะสั้นลง แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้นะครับ เขาก็จะค่อยๆผุไปตามธรรมชาติของเขาเอง อันนี้เป็นเจตนาผมเองนะผมจะให้ ริ้วรอยอายุไม่เท่ากันนะครับ กิ่งตรงนี้ ตายก่อนนะด้านในเพิ่งตายนะครับ มีเปลือกมั่งไม่มีเปลือกมั่งนะครับในอนาคตเนี่ยตรงเปลือกนี่ก็จะร่อนไป ผิวเนื้อตรงเปลือกที่ร่อนมันก็จะให้ ความ หยาบที่น้อยลงนะครับ ซากก็จะดูธรรมชาติมากขึ้น ถ้าท่านใดมีหินเจียนะครับ ก็อาจใช้ได้ มาเจียซากนะครับ ซึ่งวันนี้อุปกรณ์ผมไม่ได้เตรียมมานะฮะ ดินที่ผมใช้เป็นดินสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่ง มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำและช่วยให้รากแผ่ขยายได้ดีนะครับ ถ้าเราเทียบไปแล้วก็จะเหมือนขุยมะพร้าวนั่นเองนะครับ ซึ่งดินสูตรนี้สามารถระบายน้ำได้ดี แล้วก็เก็บความชื้นได้ดีอีกด้วยนะครับ ผมจึงเชื่อว่า ใช้เป็นวัสดุที่ใช้ปลูกเทียนทะเลได้ดีนะฮะเพราะว่ามี สารอาหารมากกว่า ขุยมะพร้าวนะครับ สามารถแกะถุงแล้วใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ ไม้ต้นนี้นะฮะผมลองทำดูแล้วก็จะ ให้เห็นได้ทั้งสองหน้านะครับ คือด้านนี้จะมองเห็นเป็นซาก นะเห็นเป็นซาก จุดเด่นจะเป็นซาก แล้วก็เห็น ช่องว่างนะฮะมีซากมีช่องว่าง แล้วก็ จังหวะสวยงามนะฮะเห็นโครงสร้างของลำต้นนะฮะ ชัดเจนด้านหนึ่ง ส่วนด้านนี้ ก็จะเห็นเป็น เนื้อไม้เยอะหน่อยนะฮะซากจะไม่ค่อยเห็นนัก จะเห็นเป็นพุ่ม ที่ วางกันเป็นชั้นๆไปนะครับ ไล่เป็น step step ไปนะครับ แล้วก็จะเห็นซากบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็วางได้ทั้งสองหน้านะฮะแล้วแต่ ว่าเราจะดูด้านไหนนะครับ ไม้ทรงพวกนี้จะเป็นทรงที่ออกแนวธรรมชาติที่เราว่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าการที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเราก็ใช้ในหลักการของการทำกิ่งทำแผงใบหรือการวางกิ่งชั้นของกิ่ง ตามหลักการการทำบอนไซนะครับ ตามที่เคยเสนอคลิปไป หลายๆคลิปแล้วนะฮะเป็นการทำเทียนทะเลนะครับเทียนทะเลเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับเข้าลวดง่าย แล้วก็ชอบแดดชอบน้ำ อยู่ได้ทั้ง น้ำจืดน้ำเค็มนะฮะน้ำเค็มไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้เกลือไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้เพราะกินน้ำจืดไปแล้วนะครับ ดินผมใช้ดิน ใบก้ามปูล้วนสูตรหนึ่งของผมใช้ในการปลูก ให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยละลายช้าหรือให้ปุ๋ยเคมีสูตร 15-15 หรือ 16-16 ก็ได้นะครับ ประมาณเดือนละครั้ง นะแล้วก็โรคแมลงไม่ค่อยมีจะมีไรแดงนะไรแดงก็สังเกตจากใบจะเริ่ม เหี่ยวเฉาไปนะครับก็ใช้ยาฉีดหรือใช้ยาฉีด ไรแดงป้องกันเอาไว้เลยก็ได้นะครับก็จะ ทำให้ไม้แข็งแรงสมบูรณ์ดีตัดแต่งบ่อยจะทำให้ยิ่งแน่นขึ้นแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเทียนทะเล พอได้น้ำได้ปุ๋ยสมบูรณ์ได้แดดดีจะแข็งแรงสวยงามเลี้ยงไม่ยากครับ ท้ายคลิปครับ การที่เป็นมนุษย์เราจะต้องเจอกับสิ่งต่างๆมากมายนะครับสิ่งที่เราต้องมีเลยประจำใจของเราเลยก็คือความอดทนนะครับ อดทนในสถานการณ์อดทนในเหตุการณ์ต่างๆอดทนในสภาวะแวดล้อม อดทนกับผู้คน นะครับในผู้คนเราก็ต้องอดทนกับคนที่สูงกว่าเราเสมอตัวเราและด้อยกว่าเราสิ่งต่างๆเนี้ย ต้องใช้ความอดทนครับผู้อดทนที่มากที่สุดคือผู้ชนะและอยู่รอดครับ สวัสดีครับ